ตัวไหนงวดวันที่16นี่
07จ้า07จ้า 0770 จ้าพันคูณพันก็พอ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
พันคูณพันก็
ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้มาครบแล้วมั้ย
ก็เลขวิ่ง จ้า
เลขหลักก็มาได้มา
ได้มาแล้ว
เลขล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้มา
ได้มามันมาตรงกัน
มาตรงกันเลย
จ้ามาตรงกันให้เน้นศูนย์
ศูนย์อันล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็มาตรงกับเลขหลัก
จ้ามาตรงกันวันเนี่ยมันมาตรงกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยค่ะ ค่ะพี่น้องมาพบมาพอกันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 13 นะคะมิถุนายนนะคะพ.ศ. 2568 นะคะ ค่ะ FC นะคะหลายคนที่ตามหาตัวเลขแนวทางของเจ๊แพรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรับชมกันนะคะ ว่าเจ๊แพรนะคะ จะให้ตัวไหน สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของเจ๊แพรนะคะ2งวดนะคะ ก็เข้านะคะ FC งวดแรก วิ่ง 9 งวดที่ 2 วิ่ง 0 นะคะสำหรับงวดนี้เลขวิ่งและเลขจับคู่ของเจ๊แพรให้ตัวไหน เดี๋ยว FC ไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณไอ้พองๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆ มาให้กับทางทีมงานเจ๊ตังคนผู้ไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลขหลักเขาให้มา0กับ 6ล้านเปอร์เซ็นต์นะเขาให้มา0อีกมันมาตรงกัน
0 กับ 6 โอ้0 ล้านเปอร์เซ็นต์
0ล้านเปอร์เซ็นต์
0 ล้านเปอร์เซ็นต์ของ
ตรงกันเป๊ะเลย
เจ๊แพร สายลับทางไกลเด้อทุกคน
FC หลายๆคนคนก็รอเนาะ รอเจ๊แพรนะครับสายลับทางไกล
เอาแต่ไหนก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกคนเด้อ นะครับที่คือก็จะว่ากันเนาะเป็นเอามาแบ่งปันได้นี่ นะครับเอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกคนทุกท่าน เจ๊แพรนะครับพี่น้องก็ทากัน
เพิ่นบอกว่าจะให้วันที่12เนาะ
บ่ายวันที่ 12
จ้าจ้าปล่อยวันที่ 12
ปล่อยวันที่ 12ก็ ปล่อยวันที่12เขาก็ตามให้ตามเพิ่นบอกเนาะวันที่12เนี่ยคือนี่แหละมือออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
จ้า
ส่วนตัวเลขนี่บานี่ ประเด็นสำคัญและที่พี่น้องรออยู่นี่ แต่ก่อนหน้านี้เจ๊แพ้ให้ไปแล้วคือ0 ครับ 0มาล้านเปอร์เซ็นต์0ล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า0ล้านเปอร์เซ็นต์
0 กับ 6
0กับ 6
0 กับ 6 ที่นี่
ให้เลขหลักมา
มือนี้ได้มาแล้วจับคู่นะครับแล้วก็3ตัวบน2ตัวล่างได้มาครบแล้วเนาะ
จ้าครบมาแล้ว
ครับครบแล้ว
ครบหมดแล้วบ่
จ้าครบมาแล้ว
ปล่อยมาเบิดเลยเนาะ
คนปล่อยมาเบิด
จ้า
ปล่อยเร็วเนาะแม่นบ่
ปล่อยอยู่ให้
งวดนี้
FC ไปซื้อ
ย่านเพิ่นบ่ทัน
จ้าเพิ่นประทันบัดว่าใกล้มือสิว่าให้มาอีกก็สิบ่ทันอีก
จังงวดนี้นี่ปล่อยมานี่ เพิ่นแยกบนแยกล่างมาเด้บาดนี้
แยกบนแยกล่าง
เพิ่นว่าจะแยกบนแยกล่างเนาะ
จ้า
เดี๋ยว
ใกล้ๆเมื่อทีนี้เปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลข
กะเพิ่นกับบ่ทันได้ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นคือว่า
ให้แล้วให้เลยบ่
เน้นมากมากคือ07
ให้แล้วให้เลยบ่เพิ่นให้มาเนี่ย
จ้าให้แล้วให้เลย
ใกล้ๆมือเพิ่นสิบ่เปลี่ยนบ่หยังหรือจังได
บ่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องโทรมาบอกกันเด้อ
บ่เปลี่ยน
จ้า
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องรบกวนเจ๊แพ้อีกรอบนึงเนาะ
จ้า
แม่น
ถ้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงก็คือประมาณ4 โมงเช้าได้บ่จ้า
อืมครับ
4 โมงเช้าสิซื้อทันอยู่
4 โมงเช้า 4 โมงเช้ามื
มื้อเลขออก
มันเลขออกเลย
อรัฐบาลประกาศผล
จ้า แต่ว่าเพิ่นเน้นมาคือ307 3ตัวตรง
อืม
แต่ตอนนี้นี่เพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนหรือจังไดเนาะก็เฮาได้มาแล้วเฮาก็เอานำเสนอให้กับ
จ้า
FC รับชมเลย
อืม
อ่ะเจ๊แพรบอกมาเลยจะค่อยๆเขียนไปทีละตัว
สามตัวมี
เอาตัววิ่ง
307
ฮะ
307 3ตัวตรง
สามตัวบน
จ้าแล้วก็ลองมา207น้ำจ้า
207นี่เป็นตัวรองเนาะ
จ้า
แต่เพิ่นให้มาคือ 307รองไว้ก็คือ207
จ้า จ้า
อืม
ลดไปแต้มหนึ่ง
ครับ
หลักร้อย
กะกันไว้ก็คือมี04 05 06 07เท่านั้นละจ้า
อืม
แต่ตัดมาจาก อ๋อเดี๋ยว FC สับสน เอาเป็นขั้นตอนนี้ว่าตัววิ่งนะตัววิ่งคือเป็นที่คลิปที่ออกไปแล้ว
จ้า0กับ6จ้า
วิ่ง0กับ6เขียน0 กับ6เนาะตัววิ่งส่วน3ตัวบนนี่
จ้า 307
307
ลองมา207
207นี่อันนี้เป็นตัวเลข3ตัวบนเนาะ
จ้า
อันนี้ก็วิ่งบน0กับ6แล้วก็ เอาเขียนแล้ว307 207เป็นตัวสำรองเขียนตัวให้น้อยๆเพราะว่าตัว307จุบัดนี้2ตัวบนบัดนี้
จ้า จ้า
สองตัวบนมี
04 05 06 07แต่ว่าเน้น07จ้า
มีอยู่4หางเนาะ
จ้า
เอา0เป็นหลักแต่มี 04 05 06 07
จ้า จ้า
แต่ตัวเน้นที่สุดก็คือ07
จ้า0770กลับได้เลยจ้า
อ๋อครับเพราะว่าตัว3ตัวนี่เพิ่นให้มา307เนาะ
จ้า
แล้วก็207นี่คือตัวเน้นเพิ่นจะเลยให้เป็น07
จ้า07
0770เนาะ
จ้า
สำหรับคนที่ งบหน่อยบ่อยากลงทุน04 05 06ลงทุน07 70
จ้าลงทุน70 07
บ่ได้จับตัวหนึ่งเด้อนี่
ตัวไหน
บ่ได้จับตัวหนึ่งคู่หนึ่ง30เด้
30จ้า
330
จ้า 30
30บ่ได้จับ
03 ไม่ได้จับให้
03
เพิ่นจับเอง
แล้วแต่ FC สิเบิ่งเอาเด้อจ้า
อันนั้นเดี๋ยวถ้าเขียนหลายคนสิว่าหลายตัวแต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าอาจจะ30อาจจะมาได้ที่กัน
เอ อ จ้า อัน FC เบิ่ง
อ่า
ครับ
เอา
ส่วนสองตัวล่างบาดนี้
สองตัวล่าง667กับ68เลยจ้า
สองหางแค่นั้น
จ้ามีซ้ำนี่
ล่างนี้ตัวเน้นๆบ่
เน้นคือสิเป็น668จ้ะ
68
จ้า 68
68 อ่ะเดี๋ยวตัวใดเพิ่นเน้นจะวงกลมแดงๆให้แต่ว่าสีแดงเขาคือบ่ค่อยชัดเนาะเ
ตัวเดียว ใช่ละสีแดงไม่ใช่ละ
เอา
ดี๋ยว ล่างเพิ่นเน้น
68
68
68
เอาพอได้
เอาพอได้เบิ่งอยู่หรอกพี่น้องอาจจะบ่ชัดปานใด เพราะว่าสีมันเบิด มันฉุกละหุกน้อยนึงมื้อนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นสิแล่นบอกอ้อมบ้านเลยเพิ่นว่า
FC ล้อ
ก็เลยเตรียมสีบ่ทันเลย
FC ล้อหลาย
เอ็มเจรอหลายเตะ
เตรียมสีบ่ทัน FC รอหลายเนาะ
เดี๋ยวแพ้ฝ้าแต่งตัวอาบน้ำมาบอกกันเดี๋ยวเล่นมือนี้
แม่น
เอาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ้งตัวเลข
สายลับทางไกลเจ๊แพรนะครับงวดวันที่16มิถุนายน2568เขียนเรียบร้อยนะครับตัววิ่ง0กับ6นี่บนล่างเนาะ
จ้า0กับ6ในบนล่าง
วิ่งบนล่าง0กับ6ที่นี่เพิ่นแยก3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนแล้วก็แยกล่างมา2ตัวบน อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึงเนาะอ่ะเขียนแล้วครับ นี่
โชว์
ชัดเจนบ่จะบะเชงบ่
ชัดเจนบ่จ้า
ชัดดีครับ
ชัดแล้วครับ โชว์
ชัดเจนบ่จะบะเชงบ่
ชัดเจนบ่จ้า
ชัดดีครับ
ชัดแล้วครับ
อธิบายไปแล้วเนาะ
0770หลายๆเลยจ้า
ฮะ
พันคูณพันไปเลย
เน้น
ตัวไหนนะ
ฮะ
0770
พันคูณพัน
จ้า
หมื่นคูณหมื่นโหลดเปลี่ยน
เฮ้ยมีเงินซื้อ
เอากะตามกำลังเนาะผู้ใดมีทุนหลายกะ
จ้า
ลงหลายผู้ใดทุนหน่อยกะอย่าไปฝืนเจ้าของเนาะกะตามกำลัง
จ้าตามกำลังเจ้าของเลยจ้า
ครับ
จะได้ขายข้าวเขียวดีเนาะหมื่นคนหมื่นเลย
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อกะบ่แม่นว่า บ่มีเงินก็สิไปเซ็นไป หาขายเขาขายของมาซื้อมันก็บ่แม่นเนาะ ก็เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเจ๊แพ้กะงวดนี้สิเอาตัวใดครับหนักๆคิดว่า
คิดว่า07อย่างเดียวจ้ะ 0770เน้นๆมัก
07ครับ บ่ต้องอธิบายอย่างเดียวเนาะเพราะว่าในหันเขียนไว้แล้วบน370แล้วก็ตัวรองก็คือ207
จ้าจ้า จ้า
วิ่งศูนย์รูดศูนย์วิ่งหกรูดหกจวดเดียวเลย
370มาแล้วบอกผิดว่าไง
เนาะ
307ตัวรองก็คือ207บัดนี้ บน2ตัวนี้04 05 06 07แต่เน้นที่สุดคือ07แต่คนบอกว่าหันว่าอย่าลืม0330 อย่าลืมเด้อบ่ได้จับในหันให้
ไม่ได้จับคู่เบิด
จ้าจ้า
สองตัวก็ตามนั้นเนาะ
FC โชคดี
โอเคนะครับผมเอาสำหรับแนวทางนะครับ
กำลังเนาะ มัก
สายลับทางไกลเจ๊แพร
มักจะจัดไป
นะครับก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผิดถูกก็ อย่าว่ากันเนาะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้น
ครับ เป็นแนวทาง
นะครับผม
ที่แท้เรากับพ่อหูหรอกว่ามันอยู่ออกตัวไหนเราได้มาสิเราก็มาแบ่งปัน
มาบอกอีกทีหนึ่ง
มาแบ่งปันจ้ะ
แจ้ง
ครับ
ข่าวให้ FC ห้าบุญมักคนชอบน้ำคนจะได้ไปลงทุนหามีบุญวาสนาร่วมกันก็อาจจะมีโชคกับเจ๊แพรเนาะปกติแล้วคนก็อยากบอกไปเนี่ยเพิ่นอักเอาแต่ผู้เดียวแต่ว่าวันนี้เขาก็ ทำช่องเนาะแต่อยากให้ FC ของเขาที่เพิ่นมักเสี่ยงโชคเพิ่นอยากได้โชคนำเจ๊แพรจะมาขออนุญาตถ่ายทำเจ๊แพรเพิ่นจะ ให้เนาะ
จ้า
แต่ว่าผิดถือจะว่ากันนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณเจ๊แพรมากครับ
ค่ะ FC นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใครเป็น FC ของเจ๊แพรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ ตัวเลขที่เจ๊แพรมาให้นะคะ เจ๊ตังก็ขอย้ำนิดนึงนะคะ ทางเพจทางช่องของเราเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ FC ที่ท่านไหนที่เข้ามาโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ